เป็นบ่าวเป็นสาวขึ้นใหม่ คนเอิ้นน้องว่านางไอ อ้ายก็ได้ฉายาผาแดง
มีแวว มีแวว เดี๋ยวไปมิกซ์เสียงบนเวทีเลย
สวัสดีจ้า หนูชื่อน้องอุ๋งอิ๋ง มาจากจังหวัดศรีสะเกษจ้า หล้าขอเว้าเรื่องราวของหล้าจักหน่อยเด้อจ้า แต่กี้หล้าเป็นเด็กน้อย หล้าก็หาเลี้ยงงัว หดสวน ซอยอีแม่เฮ็ดเวียกเฮ็ดซาน เฮ็ดไปตามประสาเด็กน้อย หลังเลิกเรียนหล้าก็ไปหาร้องเพลงตามตลาดนัดจ้ะ ที่บ่ฮู้ว่าอนาคตหล้าสิเติบโตใหญ่ไปเป็นหยัง หนูก็มีความฝันคือกันกับหลายๆ คนจ้ะ อยากจับไมค์ฮ้องเพลงบนเวทีหมอลำคณะใหญ่ๆ และแล้วมื้อหนึ่งหนูก็เห็นพ่อโจรับสมัครนักร้องทางเฟซ พ่อโจเลยถามหนูว่า อีหล่าร้องลำเป็นบ่ หนูก็เลยตอบพ่อไปว่า บ่เก่งปานใดดอกจ้า แต่หนูก็สู้เพื่ออนาคตที่ดีของครอบครัว พ่อโจ พ่อหัวหน้าวง เพิ่นเลยตอบรับหนู ให้หนูไปหาอยู่หลังเวที หนูกับแม่เลยไปหาพ่อโจอยู่หลังฮ้าน เทสเสียงบนเวที จากมื้อนั้นจนมาฮอดมื้อนี้ หล้าก็ขอขอบพระคุณพ่อๆ แม่ๆ FC ทุกคนเด้อจ้า ที่สู้มานำหล้า บ่ว่าหล้าสิเจอปัญหาอิหยังก็ซ่าง พ่อๆ แม่ๆ FC ก็คอยเป็นกำลังใจ คอยเชียร์ คอยสนับสนุนหล้าอยู่ตลอด แล้วก็คอยอยู่เคียงข้างหล้า บ่ว่าหล้าสิเป็นจั่งใด ขอบคุณหลายๆ จ้า
จากวันนั้นมาถึงวันนี้ 9 เดือนเศษๆ กับศิลปินรากหญ้าสู่ธิดาลำเพลินดาวรุ่ง มุ่งสู่สองรางวัลลูกทุ่งระดับประเทศ จากคมชัดลึกอวอร์ด รางวัลลูกทุ่งขวัญใจมหาชน
ออกมาแล้วค่ะพี่น้อง น้องอุ๋งอิ๋งออกมาแล้วจ้า
เสียงปรบมือการต้อนรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
เด็กตาดำๆ ก่อนวุฒิ ม.3 จบ กศน. ภาพจำคือหน้าแม่พ่อ กับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝัน เพื่อหวังสักวัน ให้คนที่ฮักได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้ อยากเป็นหมอลำ จึงทำเก็บวุฒิ ม.3 ยังนำสิ่งใด เป็นอย่าง บอกกับความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้ สักสุนแก้มป่าแก้มมี ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝัน มาจอบอยู่หลัง เหมือนฟ้าบันดาล หากฝันเหมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ดีใจ ยืนงง พ่อหัวหน้าวงกับพ่อวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือลางถ้วยลางสา บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆให้เรียนร้องเรียนฟ้อนกลองลำเพิ่นว่าลางเทื่อมี FC นำเขา
25 ล้านวิวกับซิงเกิลผลงานเพลงนี้ หอบฝันมาหลังฮ้าน จากค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดในเครือสาวน้อยเพชรบ้านแพงฝากไว้ในใจทุกท่าน
หอบเอาความฝัน มาจอดอยู่หลัง ฮ้าน เหมือนฟ้าบันดาลหากฝันเหมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ดีใจ ยืนงง พ่อหัวหน้าวงกับพ่อวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือลางถ้วยลางสา บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆให้เรียนร้องเรียนฟ้อนกลองลำเพิ่นว่าลางเทื่อมี FC นำเขา กราบลงตักหลวงตา ให้ซอยเหลือหลานสาว ผู้หอบฝัน มาหลังหัน หอบเอาความฝัน มาจอบอยู่หลังฮ้าน เหมือนฟ้าบันดาล พาฝันเหมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ทั้งดีใจ ห้องยืนงง พอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ เสียงปรบมือสวดๆ ค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ ไปกันต่อกันแล้วกันค่ะ โยกย้ายใส่สะโพกไปด้วยกันในรอบนี้กันแล้วกันนะคะ เป็นสาวยุคใหม่หัวใจมักเสียงดนตรีเห็นแต่หน้าเวทีแล้วมันอดบ่ได้ มากันงานให้อุ่นมันไง คือไลฟ์สไตล์ของน้องมานะ คือใจอุ๋งอิ๋งมีลิขสิทธิ์เด้อจ้า โอ้ไม้นางฟ้าเดี๋ยวหมดเวลาทำการโปรโมชั่นตอนที่อยู่นานบัดนี้กลับเมื่อบ้าน เพลงแดนที่เราก็ยังมาเลยจ้า เอายองยองยองอยู่หน้าเวทีบ่ถือไฟแสงสีดูดีมีออร่า